อาจารย์แล้วอย่างนี้คุณทักษิณเนี่ยถือว่าเป็นจำเลยในคดีหนึ่งหนึ่งสอง
ครับ
ใช่ไหมฮะแบบนี้
อือฮึ
แล้วถ้าเกิดอาจารย์ว่าถ้าเกิดจริงๆเนี่ยถ้าติด
ถ้าเกิดศาลเขาบอกว่าผิดจริงๆเนี่ย
ผิดจริงๆเนี่ยติดคุกจริงๆเนี่ยทิศทางการเมืองมันจะเปลี่ยนไปขนาดไหนครับอาจารย์
ฮะ
อ่ะก่อนอื่นผมมีความเชื่อว่าคุณทักษิณไม่มีวันติดคุก
ผมก็คิดเหมือนอาจารย์นั่นแหละ
อ่า
ผมก็คิด
เขายังไม่กล้าพูดเลย
อ่าเออคือ คือ
แค่คิดนะ
คือคือบ้านเขาอ่ะนะคุณทักษิณก็ไปดูโอลิมปิกมาก่อนรอบหนึ่งนะบอกว่าไปดูโอลิมปิกฤดูหนาวที่จีนแล้ว
ใช่ที่จีน
อืม
แล้วเขาก็ไปเลยนะ
ครับ
อืม
อ่ะ ตอนคุณยิ่งลักษณ์ก็ ก็บอกว่าจะไปศาล
อืม
เออแล้วก็ โทรบอกคนนู้นคนนี้ที่ร่วมขบวนการบอกว่า
ให้ไปรอที่ศาล
ให้ไปรอที่ศาลนะ
อืม
โอ้ก็ก็ใจร้ายเหมือนกันนะแบบคล้ายๆกับว่า
อืม
ฉันเอาตัวรอดอ่ะแกไม่ต้องไปกับฉันหรอกอะไรเงี้ยคือคนอยากหนีด้วยมันก็คงมีเพราะฉะนั้นผมก็มองว่า
ครับ อ่า
เออมันมันต้องมีคนอยากหนีด้วย
อาจารย์โทษนะแต่ว่าตอนนั้นน่ะมีคนแบบที่อยากหนีด้วยแล้วไม่ได้ไปแล้วติดเยอะไหม
เยอะมีเยอะแยะเอ่ยชื่อก็ยังได้เลย
มี เขาไม่รู้ไงว่าจะหนี
อ่า
อ่าคุณบุญทรงเตริยาภิรมย์เนี่ย
อืม
เขาไม่รู้หรือเขายอมติดแทน
โห
ไม่ไม่เขาไม่ยอมติดใจหรอกเขาไม่รู้มากกว่า
เหรอ
อานิกกี้
อืม
ครับ
ถ้าเองจะต้องติดคุกเนี่ยนะ
จะ
อ่า
แล้วจะติดแทนจะติดไหมถ้าเขาบอกว่าเฮ้ยข้าจะไปเองจะไปไหม
ติดแทนเขาไหม
ก็ไม่รู้ว่าถ้าเกิดพชร์อานนท์ดูแลผมดีให้ตังค์ผมเยอะไม่แน่นะอ่ะ
อ่าอ่าโอเค
อ่าไม่แน่นะ
โอ้ยน้ำตากูจะไหล
เออ
ถูกไหมล่ะใช่ไหมล่ะอาจารย์ถ้าแบบให้ให้ตังค์ครอบครัวผมเยอะแล้วผมติดแทนนะก็ไม่แน่นะ
อืม ไม่ได้ไม่ไม่ได้ฉันว่าไม่ได้ติดแทนหรอกไม่คุณบุญทรงไม่อยู่นานขนาดนี้หรอก
ทุกนี้ยังอยู่ไหม
ดูสิ
เอาเหรอ
เขาไหร่โอ้อาจารย์เขากี่ปีนะผมจำไม่ได้แล้ว
ผมจำไม่ได้แล้วนะฮะแต่คือผมคิดว่านะก็
อืม
อืม
ก็น่าน่าจะหนีนะน่าจะหนีก่อนนะน่าจะหนีก่อน
อืม
อืม
นะจากประวัตินะครับ
ครับ
ครับผม
คราวนี้ ถ้า ถ้าจะต้องติดคดีติดคุกจริงๆแล้วแล้วหนีไปก่อนเนี่ยนะ ผมว่าเพื่อไทยแตก
อืม
อ๋อก็เนี่ยเขาจะถามอาจารย์เลยว่า
นะมันมันก็ มันก็เป็นธรรมดาคือ
อืม
หัวไม่อยู่แล้วอ่ะ
ครับ
ปลาซิวปลาสร้อยจะ อยู่กันยังไงอ่ะเออ
อืม
ใช่อาจารย์
มันก็ธรรมดาหัวไม่อยู่นะมันก็
อืม
แพ้แตก
ครับ
นะแพ้แตกคราวนี้มันก็คงจะวุ่นวายย้ายพรรคกันอุตลุดนะครับน่าน่าจะเห็นอย่างนั้นคือ
อืม
ฮะ
คนเราอ่ะ ก็หาที่อยู่ที่มันปลอดภัย
ครับ
ครับ
นะฮะ
อาจารย์อย่างช่วงนี้เพื่อไทยเขาเร่งผลักดันนะพรบนิโทษนิรโทษกรรมเนี่ยฮะแบบสุดซอยนะครับอาจารย์คิดว่าจะสำเร็จไหมแล้วถือว่าเป็นการเอื้อประโยชน์กับคุณทักษิณด้วยไหม
อืม อืม ผมคิดว่า เขาเป็นการโยนหินถามทาง
อืม
อืม
นะ
ครับ
แต่ว่าถ้าจะผลักดันกันสุดซอยจริงๆเนี่ยนะครับ
ครับ
พรรคร่วมรัฐบาลอื่นเนี่ยเขาไม่เอาด้วย
ครับ
ฮะ
นะภูมิใจไทยพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติเขาก็บอกว่าถ้าจะนิรโทษหนึ่งหนึ่งสองเขาไม่เอา
ฮะ
ถ้าจะแก้หนึ่งหนึ่งสองไม่เอานะ
ครับผม
ก็ก็คงพูดเป็นกระแสโยนหินถามทางไปอย่างนั้นเองแต่ไม่
ฮะ
อืม
กล้าเอาจริงเพราะว่า ถ้าเอาจริงรัฐบาลแตก
ครับ
อ่า
รัฐบาลแตกนะเพราะฉะนั้นคิดว่าไม่สำเร็จนะถามว่าเป็นการเอื้อประโยชน์ไหมไม่
อืม
ฮะ
น่าจะเอื้ออะไรเพราะว่าไม่น่าจะทำได้สำเร็จ
ครับ
ครับ อาจารย์และการที่คุณทักษิณเดินสายไปตามที่ต่างๆเนี่ยแล้วมีการเรียกความนิยมให้กับพรรคเพื่อไทยเนี่ยและพยายามสร้างความสัมพันธ์กับบ้านบ้านใหญ่ถือว่าคุณทักษิณเนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมทางการเมืองอย่างเปิดเผยอาจารย์คิดเห็นเรื่องนี้ไง คือผมก็ยังสงสัยว่าทำไมเขาไม่
คือ อ่า อ่า
ไม่อยู่บ้าน
ไม่ไม่ใช่
ไม่อยู่บ้านอ่า
อ่า
ไม่ไม่ใช่ไม่อยู่บ้านเขาเข้าไปโอ้ฉันจะต้องกวาดสสกลับคืนมาให้หมดอะไรอย่างเงี้ย
ออกอีเวนต์ป่ะ ไปงานบวช
อาจารย์เห็นใช่ไหมครับ
คืออย่างนี้นะ
อืม
ผมอ่ะ ผมอ่ะสงสารคุณเศรษฐาทวีสินจับใจเลยเพราะว่าผมมีความรู้สึกว่าคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยเป็นนายกในนามไม่ได้เป็น
ครับผม
อืม
นายกตัวจริง
ครับ
อืม
นะคือเวลาเราอ่ะมอบหมายใครให้ให้เขาทำหน้าที่
อืม
นะฮะเราก็ต้องให้เกียรติเขา
ฮะ ใช่
ครับ
แล้วก็ต้องมอบงานไปทั้งชิ้นไม่ใช่เราไปเจ้ากี้เจ้าการเอง
ครับ
อืม
นะมันมันหักหน้าเขาอ่ะผมก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะแต่คุณคุณเศรษฐาเขาก็ไม่ไม่รู้สึกอะไรเขาก็รู้สึกว่าเออการที่คุณทักษิณจะทำอะไรต่างๆก็ก็โอเคนะฮะอันนี้ก็ก็แล้วแต่คือบางคนอาจจะไม่เคยเป็นผู้จัดการมั้งเป็นพนักงานขายเป็นเซลแมนมาทั้งชีวิตนะอะไรอย่างเงี้ยก็
ครับ อืม ครับ อืม
ก็แล้วแต่คนน่ะคือคนเรามันมันเกิดมาด้วยประสบการณ์และพื้นเพที่แตกต่างกัน
อ่า ครับ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็
นะครับ
ก็เป็นแล้วแต่บุญแต่กรรมแล้วกัน
อืม ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง